มีมื้อหนึ่งอาตมากวาดใบไม้อยู่หน้ากุฏิ มีพระรูปหนึ่งลงจากรถตู้ มาหาหลวงปู่ พอจะเสร็จธุระจากหลวงปู่แล้วก็ย่างมาหาอาตมาเด้ หลวงพี่ หลวงพี่บ่อยากเป็นพระครูบ่พะนะว่าฮะ บ่อยากเป็นพระครูบ่ เว้ยมันเป็นไงปานนั้นติครับ ง่ายตัว แล้วผมต้องเฮ็ดจังไดผมจังได้เป็นพระครู ท่านก็ซื้อเอ็มร้อยไปฝากผมจักสี่หากะลังกับพ่อพะนะว่า พอจะเล่าบอกกับอาตมาจบแล้วแล้วก็ไปอัดลาด อาตมาก็สงสัยเด้เป็นพระครูนี่มันเป็นไงปานนั้นบ่ เอ็มร้อยสี่หากะลังหนึ่งกะลังหนึ่งก็บ่ถึงห้าร้อยแหม หลวงปู่เราก็เลยตอบว่า เจ้าลองคิดเบิ่งดีๆในกะลังหนึ่งนี่มีเอ็มร้อยห้าสิบขวด สี่หากะลังนี่มันก็สองร้อยขวดสองร้อยห้าสิบขวดเจ้าลองคูณด้วยร้อยห้าสิบ นั่นล่ะเจ้าจีเป็นพระครูได้เลยพะนะว่า อาตมาก็เลยอ๋อ การทุจริตในวงการสงฆ์นี่โยม มันมีมาโดนแล้ว เอาจะหัวจะเตือน มันมีทุกอาชีพการทุจริตนั่นน่ะ เพราะว่าทุกอย่างนี่มันขับเคลื่อนด้วย เงิน ทุกอาชีพก็มีทั้งคนดีกับคนบ่ดี ฝากไว้ให้คิดขอเจริญพร